เครื่องไล่ยุง1ชุดเช็คไฟแล้วเตรียมเดินทางไปหนองคาย ขอบคุณที่สั่งต่อเนื่องกันยาวนานนะคะ ขอบคุณคุณโสริยา ย้ายจากขอนแก่นไปหนองคายก็ยังสั่งต่อเนื่อง ตอนนี้สั่งเครื่องเพิ่มขึ้นแล้ว และวางแผนถามหาเลสตัวแทนเพื่อความประหยัด ลูกค้าตัวยงมิสเตอร์ปีเตอร์ตัวจริงก็จะชอบราคาตัวแทนที่ เลส10 ขวดขึ้นไปนะคะ รวมส่งแล้วราคาขวดยังไม่ถึง100 บาทเลยคุ้มมากๆ ใช้ยาวนานเป็นปี เวลาอัดวิดีโออาจจะมีเสียงรถวิ่งหน่อยนะคะ พอดีอยู่ติดถนน สำหรับเครื่องนี้ อันนี้เป็นเครื่องของปลาเลย อันนี้เป็นเครื่องที่ตัวแทนฝากเช็คเครื่อง เพราะเขาบอกว่าเหมือนเครื่องมันหลวมใส่น้ำยาไม่ได้เช็คให้แล้ว ใส่ได้เหมือนเดิม ไฟก็ติดเหมือนเดิม เดี๋ยวเอาไปคืน ขอบคุณที่สนับสนุนมิสเตอร์ปีเตอร์ค่ะ